มุมมองที่ช่างตัดผมทั้งโลกเข้าใจผิดเกี่ยวกับหัวคนนะครับจะเป็นยังไง ไปชม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายของน้องทุกกายและว้าจ้าใจ อยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวย สิ่งที่ช่างตัดผมหลายๆคนไม่เข้าใจหรือว่าที่ผมใช้คำว่าทั้งโลกอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะพูดให้มันดูยิ่งใหญ่เฉยแต่ผมต้องการที่จะสื่อสารว่าอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่า อ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะให้ช่างที่ชำนาญที่ตัดอยู่ประจำเนี่ยอธิบายให้ฟังและเพื่อขยายความอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการคือช่างส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับเขามองเป็นสี่เหลี่ยมจริงๆแล้วหัวคนเราให้นึกภาพตามดีๆนะครับหัวคนเราเป็นวงกลมหรือเป็นวงรีมันมีความมนของหัวอยู่
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นการที่มองแล้วกดลงไปอย่างเงี้ยความตรงเราจะเห็นว่าพอเวลามันมองตัดด้านเนี้ยด้านนี้จะตรงแล้วพอเวลามองด้านข้างเงี้ยด้านนี้ก็จะตรงแล้วด้านนี้ก็จะตรงขึ้นมาอย่างนี้ก็จะมองเป็นสามมุมใช่ไหมแล้วก็มามองมุมตัดด้านนี้มายืนด้านข้างแบบนี้เพื่อมองไปตัดไปแบบนี้มันจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับแต่พอเวลาเข้าใจแล้วก็จะเข้าใจเลยจริงๆนะหมายความว่าพอเวลามองสี่ด้านอย่างเงี้ยความไม่ละเอียดมันจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันจะมีอยู่มุมหนึ่งมุมที่เราแค่ขยับตัวแค่นิดเดียวอย่างนี้เป็นมุมที่มองเฉียงไปด้านนี้ด้านนี้เราก็จะเห็นตรงส่วนที่ตรงนี้ที่เรามองไม่เห็นตั้งแต่แรกอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นพอเราขยับตัวแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับมุมมองก็จะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นวงกลมคนนึกภาพตามนะครับเพราะว่าเรามองวงกลมอ่ะเป็นมือผมก็ได้พอเวลาผมขยับทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะมีองศาที่เพิ่มมากขึ้นพอเวลาผมมองลงไปก้มลงไปอีกแล้วมองเฉียงตัดขึ้นมาองศาก็จะเพิ่มขึ้นหมายความว่าการที่จะมองหัวคนแล้วให้ละเอียดแล้วก่อนที่จะจัดเซตทรงต่างๆวิธีการก่อนจะจบคือเราแทบจะต้องมองทุกองศาของหัวเลยนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่มุมกดก้มลงไปแล้วก็งัดขึ้นมาแล้วก็มุมที่สูงแล้วก็กดลงไปแบบนี้
ใช่ สำหรับตรงนี้ที่ลูกค้าจะตัดนะครับก็คือทรงข้างบนเป็นบัตคัตนะครับข้างล่างจะเป็นมันเล็ตจะเป็นการเก็บทรงเดิมนะครับลูกค้าเพราะว่าการมุมมองในการดูแล้วด้านหน้าของลูกค้ามาไม่ตรงนะครับด้านข้างจะดูพองสองข้างไม่ได้เพราะในการดูจากด้านหน้าแล้วในการด้านตรงข้างหน้าจะเอียงอยู่ด้านหนึ่งลองสังเกตดูดีๆครับผมวิธีการถ่ายนะครับผมจะเป็นการถ่ายส่วนผมนะครับถ่ายสวนวนไปซ้ายไปขวาให้ทั่วนะครับไม่ให้มันได้ยินเสียงเส้นผมในการโดนตัดแล้วนะครับ อ่าพอเริ่มถ่ายไม่มีเสียงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเก็บด้านข้างเนื่องจากด้านข้างเขามีการพองที่เคยตัดมาดูจะดูพองแล้วก็ไม่เป็นทรงนะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ช่างนิวเขาตัดให้เสร็จกันนะครับว่าหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วมันจะแตกต่างเพิ่มเติมออกมาประมาณไหนแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแต่มันเป็นส่วนที่สำคัญคือการเพิ่มรายละเอียดของชิ้นงานนั้นๆนะครับยิ่งละเอียดเท่าไหร่คุณค่าของงานเรามันยิ่งเกิดขึ้นเท่านั้นเดี๋ยวเราให้ช่างนิวตัดให้เสร็จกันดีกว่า สรุปนะครับหลังจากที่มุมมองของการมองของเราเปลี่ยนไปจากที่การที่เราจะต้องมองเป็นกล้องนะ
ครับผม
เราก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นวงกลมตอนแรกที่ผมนำความรู้นี้มามันก็คือตั้งแต่คนที่เริ่มฝึกซ้อมใหม่ๆก็ตั้งแต่ลูกโป่งนั่นแหละคือภาพจำที่ถูกต้องแล้วครับหัวคนเรามันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเสมอไปและการมองของคนก็ควรที่จะถอยหลังบ้างเดินหน้าบ้างก้มลงขยับหัวนิดหน่อยเพื่อให้มองเห็นได้ชัดและหลายๆมุมและหลายๆองศามากยิ่งขึ้นนะครับหวังว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe พวกเราไว้ด้วยนะครับความรู้ดีๆและสาระดีๆแบบนี้อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากตัวผมไว้ด้วย ให้ให้คนดูติดตามต่อต่อไป อย่าลืมช่างนิว